สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้า เรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมลูกค้าสังเกตดูนะลมพัด หน้าหนาวมาแล้วมาจริงๆแล้วครับผมรู้สึกว่าอากาศจะเย็นนะครับลูกค้า ผมอาจจะมีบาดแผลพอดีหัวเข่าอักเสบนิดหน่อย ช่วงนี้ยืนแล้วก็เดินบ่อยมากครับลูกค้าอยู่ที่เต็นท์วนไปวนมาทั้งวันนะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่ ขอบคุณลูกค้าเก่าที่น่ารักนะครับ ผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับลูกค้า เต็นท์ของเรานะครับชื่อว่าเซ็นทรัลคาร์อยู่ซอยติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะลูกค้า เดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์นะลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะครับ ช่อง YouTube ของเราจะเหวี่ยงไปให้ลูกค้าที่หาข้อมูลต่างๆนะครับทุกที่เลยนะครับหรือจะมีแอดมินน้องของเรานะครับส่งไปให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ผมเป็นคนที่ถ่ายรีวิวรถแบบถ่ายแบบ take เดียวจบแบบสดๆเลยอะเรียกอย่างนี้ดีกว่า รถเพิ่งได้มาล้างสีดูดฝุ่น บางคันมีรอยเบียดมีสีถลอกผมถ่ายแบบนี้เลยครับลูกค้าแล้วผมบอกลูกค้าหมดนะฮะแล้วผมขายรถพร้อมใช้งาน ผมจะเก็บงานให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะส่งรถที่ลูกค้าได้ไปใช้งานจริง ๆ และถ้าเกิดว่าตำหนิมีตรงไหนผมบอกรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดครับลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะฮะเอา SUV Compact อีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับ Range Rover Evoque นะฮะรถหรูแบบ mini compact มาก รถทรงดูหล่อสง่านะฮะสายพันธุ์อังกฤษนะฮะลูกค้า เป็นรถที่ขับสบายบ้านเราและอยู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะลูกค้าโฉมนี้เป็นยอดนิยมมากที่สุดแล้ว ผมแอบกระซิบบอกเลยก็ได้ครับ ราคามือสองไม่ถึง 700,000อะลงเยอะมากครับ จากออกใหม่ 4 ล้านกว่าบาทอะตอนที่ผมขายเมื่อประมาณปีกว่า 2 ปีผมยังขายกันล้านปลาย 2 ล้านกว่าเลยนะ วันนี้ราคาลงเยอะแล้วตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ คันสองคันนะครับ เพราะว่าบางทีผมเจอรถสวยมาปุ๊บผมจะรีบซื้อมาก่อนเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยกริบเลยลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Range Rover Evoque นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นนะครับลูกค้า หลังคาเป็นหลังคากระจกนิรภัยและเป็นหลังคาสกายรูฟนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้าง ประตูทุกบานเดิมโรงงาน 100%นะครับลูกค้ารวมถึงกระจกหลังคานิรภัยของแท้เดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับรับประกันงาน ตัวถังงานโครงสร้างนะครับซื้อไปมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนจ่ายเงินเต็มจำนวนแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่น คือตัว Evoque เนี่ยหลังคาเขาจะเป็น two-tone ตัดดำนะลูกค้าแม็กเขาจะให้เป็นสีดำมาอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ทำสีนะเซ็นเซอร์หน้าทุกดวงอยู่ครบหมด ไฟหน้าท้ายเดิมโรงงาน ไฟใสมากลูกค้าดูดิ ไฟใสปิ๊งเลยฮะไฟบนไฟล่างนะครับรวมถึงชุดกระจังหน้านะครับโลโก้ Range Rover นะครับเดิมหมดลูกค้าดูเส้นฝากระโปรงพวกนี้เส้นเดิมๆหมดเลยนะฮะ สวยกริบเลยครับ เดี๋ยววันปล่อยรถเดี๋ยวผมขัดน้ำยาเคลือบเซรามิกให้รถเงาฉ่ำแน่นอนนะครับรถเงาฉ่ำแน่นอนนะฮะสภาพคือเดิมๆโรงงานเลยนะครับสภาพและเป็นรถที่ขับดีฮะลูกค้าเป็นรถที่ขับสบายนะครับอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะ ถามคนที่เล่นดูเลยครับ เยอะมากครับ เยอะมากนะครับ ชุดแก้ม เสาประตูต่างๆนะครับ รวมถึงชุดหลังคานะผมให้ดูนี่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 ให้ลูกค้าดูหลังคาไอ้นี่ตัวนี้เป็นกระจกนะฮะข้างล่างมันจะมีม่านปิดเปิดได้แต่กระจกมันยกไม่ได้นะ ดูขอบยางกระจกสวยกริบครับ ถือว่าเรียกว่าไร้ตำหนิรวมถึงไฟหูกระจก คือรถดูแลไม่ดีเนี่ยพวกนี้ไม่เหลือนะลูกค้ามันแตกยับหมดเลยเนี่ยขอบยางพวกเนี้ยถ้ารถดูแลไม่ดีมันไม่เหลือนะ มันแตกหมดเลยฮะส่วนใหญ่รถกลุ่มพวกนี้ครับดูแลดีทุกท่านนะฮะส่วนใหญ่จอดในร่มหมด ลูกค้าดูแผ่นพับข้างประตู ประตูไม่เคยแกะนะ องศาตรงเป๊ะเลยนะแผ่นพับเส้นคือคมเลยนะ เส้น 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 นะครับ เส้น 5 ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ทุกจุดแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นแม็กอะอย่างนี้ผมขอนั่งก่อนพอดีผมอาจจะปวดหัวเข่านิดๆแม็กอาจจะมีรอยตรงนี้บ้างเพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนยางครับเขาขันนะครับเดี๋ยวผมไล่เอาสีแต้มทำสปาให้ใหม่ ยางสภาพดอกยังเต็มนะฮะซุ้มล้อพลาสติกด้านในเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยฮะลูกค้า ผมเปิดราคาเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานบางท่านอาจจะไม่ได้ดูจบคลิปนะฮะ คือที่ผมทำคลิปอย่างเงี้ย ผมอะเข้าใจลูกค้าเวลาลูกค้าหาซื้อรถลูกค้าอยากได้แบบข้อมูลตรงไปตรงมานะครับ แล้วลูกค้าบางท่านไม่มีเวลาบางท่านอยู่ใกล้กับผมก็จริงแต่ทำงานครับ ลูกค้าบางท่านยังเจอผมในช่อง YouTube ก่อนมาเจอตัวผมจริงๆนะครับ ลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมถึงทำคลิปอย่างนี้ขึ้นมา ผมพูดเลยผมอยากให้ลูกค้าเห็นทุกซอกทุกมุมจริงๆตำหนิตรงไหนผมบอกหมดนะ แล้วรถออปชั่นเป็นยังไงเรื่อยๆจะเป็นรถที่ขับระดับประมาณกลางๆครับ คือระดับกลางๆคืออะไรเป็นรถที่ไม่ต่ำไม่สูงมาก แต่ขับสนุกมากครับลูกค้านะฮะความนิ่มระดับถือว่าดีเลยนะ แต่ไม่ได้นิ่มเหมือนพวกกลุ่ม S Class หรือว่ากลุ่มพวกรถที่เป็นตระกูลเบนซ์ที่เป็นคันใหญ่ๆนะครับ ความนิ่มระดับพอดีเขาเรียกว่าความหนึบได้ความหนึบสูงมากกว่า เพราะเขาเป็น SUV แบบทรงสปอร์ตนะครับ ราคามือสองวันนี้เหลือแค่นี้เองนะครับลูกค้า 695,000 บาท มันมีแค่คันเดียวนะ ผมขายราคานี้เลยไม่ผิดนะครับ 695,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าเงื่อนไขการจัดต้องโทรมาเช็คต่างจังหวัดส่งฟรีเหมือนเดิมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่ม เล่มทะเบียนบังคับโอนค่าใช้จ่ายผมออกให้หมดนะฮะกระจกหูช้างเนี่ยพวกขอบยางพวกนี้ไร้ตำหนิหมดเลยนะ สวยเป๊ะ ถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงนะ คันเนี้ย ไม่ผิดหวังแน่นอน จริงๆ 2 คันผมสวยทั้ง 2 คันเลยผมมีอีกคันหนึ่งนะฮะลูกค้ามาลองขับดูได้เลยนะครับ ผมไม่ห่วงรถนะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ ไฟใสมากไม่มีตำหนิเลยนะครับ คิ้วขอบยางต่างๆ ถือว่าไร้ตำหนินะฮะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ไร้ตำหนินะครับ นะฮะโลโก้ Range Rover โลโก้ Evoque นะครับ SD4 เดิมโรงงาน 100%นะครับ รวมถึงไฟทับทิมท้ายไฟตัดหมอกหลังนะฮะนี่เป็นไฟตัดหมอกนะลูกค้า ปลายท่อดิฟล่างนะครับไร้ตำหนินะฮะสปอยเลอร์หลังไร้ตำหนิตะเข็บฝาท้ายนี่ไม่เคยแกะเลยนะกันชนท้ายเนี่ยแก้มเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ขอบยางประตูขอบยางกระจกสวยทุกด้านครับ ถือว่าไร้ตำหนิ งานสีคะแนนเกือบเต็ม100เลยนะผมให้คะแนนสูงมากเลยนะ แม็กถือว่าไร้ตำหนิแม็กมันจะมีรอยไอ้ตรงที่เบ้าล้อนิดๆนะครับไอ้ตรงที่เราช่างเขาขันนะครับ ที่เขาประแจอะไรไปโดนบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ราคาไม่น่าเชื่อ คือผมอะ รุ่นเนี้ยผมขายมือสองมาตั้งแต่ 2 ล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ราคามือสองดูนะฮะลูกค้าเหลือ 600,000 กว่าบาท เป็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายใน เดี๋ยวผมไปหยิบกุญแจสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ คือถามว่าทำไม Range Rover Evoque ถึงขายดี ผมกล้าพูดเลย 1 ทรงสวย 2 รถเป็นทรง SUV ที่เป็นทรงสปอร์ต และเป็นรถที่ขึ้นลงง่ายเนี่ยเบาะอยู่ตำแหน่งสะโพกเองนี่ผมขึ้นได้เลย ลงได้เลย ไม่ต้องย่อเข่านะฮะส่วนออปชันเนี่ยคือมาจัดเต็มเลยขออนุญาตยกขาลูกค้าไม่ได้นี่ไม่ได้แกล้งนะ ผมเจ็บจริง ๆ มันปวดนะครับ ปวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดูเลยนะฮะ นี่ผมให้ดูเลยข้างใน รถจริงค่อนข้างแบบหล่อมากครับ นี่ผมเปิดหลังคาให้ดูเลยนะครับ คือหลังคาเนี่ยเขาจะเปิดได้แต่ม่านนะลูกค้าส่วนกระจกมันยกไม่ได้นะ Range Rover ทำมาแบบนี้ ดูเป็นแบบสปอร์ตมากอย่างกับเราแบบนอนติดกับทะเลครับ ดูเป็นสปอร์ตอลังการงานสร้างมากนะครับ รถจริงให้ความแบบขับแบบสะดวกสบายมากแล้วผมชอบออปชันอย่างหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยเกียร์เนี่ยถ้าเราสตาร์ทนะครับหัวเกียร์เขาจะขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ สะดวกสบายมาก จอใช้ได้งานได้หมด 100%นะครับ กล้องทุกจุดทำงานปกตินะฮะ สภาพสวยมากแล้วผมชอบอีกอย่างนี่ผมให้ดูนี้มีน้ำหอมของเจ้าของเดิมนะครับ แก้วเนี่ยเขาจะมีตัวปรับอุณหภูมิ ถ้าเราเอาแก้ววางแก้วร้อนเนี่ยตัวนี้จะร้อน ถ้าเราวางเย็นตัวนี้มันจะเย็นผมชอบมากเลยเนี่ย พวกเก๊พวกนี้ใช้ได้หมดนะไม่มีเสียนะ แล้วก็มีโหมดปรับการขับขี่นะฮะอันนี้จะเป็นโหมดเกียร์เกียร์เนี่ยเลื่อนเป็นเหมือนเกมของเล่นเลยนะฮะ เป็นรถยนต์นะฮะแต่เหมือนขับของเล่นเลยนะฮะ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่โหมดขึ้นเขาโหมดลงเขาโหมดขับทะเลทรายนะครับ โหมดฝนตกถนนลื่นอะไรเงี้ยสามารถเรื่องการขับขี่ได้เบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย พวงมาลัยก็จะเป็น Paddle Shift นะฮะ 66,555 ไมล์เลขสวยมาก 6655 ก็น่าจะประมาณแสนกิโล ถือว่าไม่เยอะนะลูกค้า ถือว่าน้อยนะ พวงมาลัยออปชั่นมาเต็มมาก พวงมาลัยหนังเดิมทุกชิ้นนะครับ มี Paddle Shift ปรับ speed เกียร์ได้นะครับ มีปุ่มปรับ home ปรับเครื่องเสียงนะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติ มีโหมดปรับในเรื่องของ ฟังก์ชันของการเชื่อมต่อมือถือครับลูกค้านะครับ สบายมากนะ ออปชั่นดีมาก แล้วพวงมาลัยหนังเดิม พวกนี้หนังเดิมหมดเลยนะ สวยกริบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อน ลูกค้าจะได้เห็นเนื้อของเบาะนะครับ เหมือนคนป่วยไงไม่รู้ นะครับ <coughs> เบาะเป็นเบาะหนังเดิมทุกชิ้นนะครับ ลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนชิ้นนะครับ แล้วผมยังไม่ได้ลงแว็ก เดี๋ยววันปล่อยรถเนี่ยผมชุบหนังนี่เงาฉ่ำเลยนะ สภาพสวยกริบเลยนะ พื้นก็พื้นเดิมหมดนะครับ แต่ปูเป็นพรม 6D ให้เดี๋ยวผมล้างฟอกให้ใหม่ดูสภาพต่างๆ โลโก้ยังสวยขอบตะเข็บพื้นนี่คือขอบยาง ประตูไม่เคยแกะนะลูกค้า ลำโพงเป็น Meridian นะฮะเป็นลำโพงที่ให้ความนุ่มเหมือนกับ Harman Kardon เหมือนที่ผมบอกไปนะฮะ ดูตะเข็บหนังประตูพวกนี้ของเดิมหมดเลยนะของเดิมนะฮะ 100% นะ ยิ่งเบาะหลังให้ดูนะครับเป็นรถที่ขับสบายครับลูกค้าขับสบายแต่ความหรูนี่ตอบโจทย์เลยนะครับ ตอบโจทย์เลยอะไรเดี๋ยวนี้เยอะมากนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะมันลำบากเรื่องหาอะไรเราต้องวิ่งเข้าเชียงกงไปนู่นไปนี่แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับลูกค้าเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกออนไลน์มันมีกลุ่ม มีการ สอบถามข้อมูลแล้วก็ช่างก็เยอะมากครับ ช่างมาเปิดเองอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายนะครับ ท้ายก็จะเป็นท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เมื่อกี้ นะฮะท้าย พวกชั้นวางของพวกนี้ก็มีครบหมดนะครับผมให้ดูผมอันนี้เป็นของแต่งที่มันใส่เพิ่มดูนะฮะสะอาดมากครับลูกค้า นะฮะก็จะเป็นยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะไม่มีหายนะเครื่องมืออะไรอยู่ใต้ท้องหมดเลยแล้วก็สะอาดนะยางเดิมๆหมดเลยนะฮะ ตะเข็บท้ายเดิม 100% นะครับท้ายไม่เคยแกะนะครับลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนเม็ดอาร์คแผ่นพับอยู่ครบทั้งหมดนะประตูก็ปิดปกตินะสามารถกดปิดได้เลยนะครับสะดวกสบายมากเป็นรถที่ขึ้นลงง่ายมากครับลูกค้าแล้วการขับขี่ค่อนข้างให้ความนุ่มค่อนข้างสูงครับและเป็นรถที่ขับสบายสบายจริงเลยนะครับ เป็นรถที่ขับสบายมากครับ ดูเบาะนะครับเบาะไม่มีตำหนิพวกนี้หนังเดิมหมดเลยนะลูกค้า แต่วันปล่อยรถนี่ผมเหมือนที่ผมบอกว่าผมเข้าใจลูกค้าผมขายรถพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมชุบแว็กข้างในฟอกทำความสะอาดให้ใหม่สีข้างนอกผมเคลือบให้ใหม่น้ำมันเครื่องถ้าเกิดว่าเจ้าของยังไม่ได้เปลี่ยนผมเปลี่ยนให้หมดนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมไล่คลีนให้ใหม่เพราะเราขายรถพร้อมใช้งานนะลูกค้านะครับผมเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ ขายไปก็เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับแบบหล่อๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ราคามัน คุ้มมากลูกค้าราคามือสองนะราคามือสองลงเยอะตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาแต่ลูกค้าอาจจะถามผมว่าคุณเจมันใกล้น้องเจครับมันใกล้สิ้นปีราคามันจะปรับลงนะยากครับยิ่งต้นปีราคารถมือสองขึ้นนะลูกค้าผมบอกเลยนะไม่มีทางหรอกครับ มันจะปรับนู่นแหละครับกลางปีหน้านู่นแหละแต่มันลงไม่เยอะแล้วครับเพราะว่ามันลงมาจนสุดเพดานเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงอีกด้านนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงตัว Range Rover เนี่ย Range Rover เนี่ยตัวเปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านคนนั่งซ้ายนะครับจะเหมือนกับเบนซ์ตัว W124 อะครับ นะจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวเปิดฝากระโปรงนะครับ เบนซ์ W124 ก็เปิดฝั่งนี้เหมือนกัน บางรุ่นก็กด2ทีมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงที่เปิดรุ่นนี้กดทีเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ขับสนุกมากครับลูกค้า และดูแลรักษาง่ายครับและเครื่องฟิตปังแล้วรุ่นนี้เครื่องทนมากนะครับน้อยมากที่เครื่องจะเสียครับผมให้ฟังเสียงเครื่อง ฟิตปังเลยครับ ฟิตปังเลย นะครับ ฝากระโปรงเดิม แก้มข้างเดิมคานหน้าเดิมนะฮะข้างในอ่ะเขาจะทำมาเป็นสีด้านนะที่ลูกค้าเห็นแบบนี้คืออันเนี้ยของแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมล้างห้องเครื่องให้ใหม่เดี๋ยวทำสปาให้ใหม่นะครับซื้อไปใช้งานยาวๆเลยคือเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยว่าที่ผมทำคลิปอย่างเงี้ยผมเข้าใจลูกค้าเวลาหาซื้อรถบางท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลบางท่านงบมีจำกัดแต่อยากได้รถไปใช้ อย่างน้อยลูกค้าเอาเป็นศึกษาเป็นข้อมูลนะครับเอาไว้เปรียบเทียบกับที่อื่นผมพยายามถ่ายให้เห็นทุกซอกทุกมุมสนใจติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรผมจะลงไว้อยู่นะครับลูกค้าในช่อง YouTube ของเรานะครับเดี๋ยวมีรถใหม่ๆผมก็มาอัปเดตแบบนี้จริงๆผมขายทุกยี่ห้อเลยนะ Honda Isuzu รถไม่ถึงแสนผมก็มีนะแต่บางทีผมถ่ายคลิปไม่ทันครับลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ